รวมรุ่นดัดท่อไฮดรอลิก เลือกให้ถูกใช้ให้คุ้ม เอ็ม เดี๋ยวนี้เครื่องดัดท่อมันมีให้เลือกเยอะจนตาลายอะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าว่าแบบไหนเหมาะกับงานของเรา เดี๋ยวซื้อผิดน้ำตาไหลเลยนะจะบอกให้ ยิ่งเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีอยู่
โอ้ย พี่วี ไม่ยากเลย วันนี้ผมจะสรุปให้แบบจบในคลิปเดียว ทั้งแบบมือโยกในตัว แบบแยกปั๊ม และแบบปั๊มไฟฟ้า รู้ครบ เลือกถูก ใช้งานคุ้มแน่นอนครับพี่
เริ่มเลยดีกว่า รุ่นแรก ปั๊มมือโยกในตัว เอช เอช ดับเบิลยู หนึ่ง เอ สอง เจ สาม เจ สี่ เจ พวกนี้มันใช้งานง่าย ไม่ต้องแยกปั๊มอะไรให้ยุ่งยาก แค่โยกก็พร้อมดัดใช่ปะ
ใช่ครับผม แรงอัดอาจจะไม่ได้ถึงกับพลังเทพ แต่ก็พอแล้วสำหรับงานทั่วไป เหมาะกับสายลุยที่ต้องลากเครื่องไปตามหน้างานบ่อยๆ คล่องตัวดีครับ
ถ้าท่อไม่ใหญ่ไม่หนา ก็แค่โยกโยกก็จบละ สบายกว่าโดนหัวหน้าเรียกประชุมอีก
ใช่เลยครับพี่ มาดูรุ่นกันทั้ง สี่ แบบเลยครับ เอช เอส ดับเบิลยู หนึ่ง เอ แรงดัด หก ตัน ดัดได้ สามทับแปด ถึง หนึ่ง นิ้ว สายท่อเล็ก งานเบา ใช้งานสะดวกสุดๆครับ เอช เอส ดับเบิลยู สอง เจ สิบสาม ตัน ดัดได้ครึ่งนิ้วถึง สอง นิ้ว งานประปาท่อน้ำมันทั่วไปได้หมด เอช เอส ดับเบิลยู สาม เจ ยี่สิบ ตัน ดัดได้ครึ่งนิ้วถึง สาม นิ้ว หน้างานท่อไซส์ใหญ่สบายมาก เอช เอส ดับเบิลยู สี่ เจ ยี่สิบ ตัน ดัดได้ครึ่งนิ้วถึง สี่ นิ้ว ท่อขนาดใหญ่ งานหนัก แบบดัดเยอะในโรงผลิตก็เอาอยู่
ถัดไปนะ กลุ่มแยกปั๊มมือโยก เอช เอช ดับเบิลยู สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ กับกลุ่มแยกปั๊มไฟฟ้า เอช เอช ดับเบิลยู สอง ดี สาม ดี สี่ ดี สเปคซ้ายกันหมดเปียๆเลย ต่างกันแค่ตัวท้าย F กับ D แสดงว่า F เท่ากับแยกปั๊มมือโยก D เท่ากับแยกปั๊มไฟฟ้า เข้าใจถูกต้องใช่ไหม
ถูกต้องครับพี่ พอแยกปั๊มได้ มันวางเครื่องสะดวกขึ้นเยอะเลย พื้นที่แคบแค่ไหนก็เอาอยู่ แถมยังเอาปั๊มไปใช้กับอุปกรณ์ตัวอื่นของโอมาสตาร์หรือไทเกอร์ได้ด้วยนะ ใช้ได้โคตรคุ้มเลย
รุ่นแยกนี่มันเจ๋งตรงที่เบาแรงจริงๆ วางหัวดัดตรงไหนก็ได้ แต่ถ้าใช้รุ่นไฟฟ้า เอ้ย นี่มันสายชิลเลยป่ะ ไม่ต้องออกแรงเลย
ใช่ครับพี่ กลุ่มแยกปั๊มไฟฟ้านี่เหมาะกับงานที่ต้องทำบ่อยๆ เสียบปลั๊ก เหยียบฟุตสวิตช์ดัดปุ๊บจบเลย ไม่ต้องเหงื่อตกเลย
ดูรุ่นเลยดีกว่า เอช เอช ดับเบิลยู สอง เอฟ หรือ D สิบสาม ตัน ครึ่งนิ้วถึง สอง นิ้ว น้ำหนักเบา ขนง่าย คล่องตัว
เอช เอส ดับเบิลยู สาม เอฟ หรือ D ยี่สิบ ตัน ครึ่งนิ้วถึง สาม นิ้ว ท่อใหญ่ก็ไม่หวั่น เอช เอส ดับเบิลยู สี่ เอฟ หรือ D ยี่สิบ ตัน หนักแค่ไหนก็ไหว ทนมาก
แล้วต้องซื้อปั๊มแยกต่างหากไหมเนี่ย
ไม่ต้องพี่ มันรวมให้เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าใครมีปั๊มอยู่แล้ว ก็ซื้อเฉพาะเครื่องดัดอย่างเดียวได้เลย แนะนำว่าเช็คกับฝ่ายขายก่อน ชัวร์สุดนะครับ
โอ้ย จะสรุปให้หน่อยเถอะ จะจดแล้ว
เดี๋ยวพี่มองหน้าผมก่อน ผมจะสรุปหล่อๆแบบเบ้าหน้าผมเลยครับพี่ งานเบา เคลื่อนย้ายบ่อย มือโยก งานใหญ่พื้นที่จำกัด มือโยกแยกปั๊ม งานต่อเนื่องใช้ไฟฟ้า แยกปั๊มไฟฟ้า
โอเคเลย รุ่นไหนที่ใช่ อย่าลืมหาซื้อของแท้จาก ToolShop แปดแปด นะพวกเรา มีอะไร มีทีมดูแลหลังการขาย เป๊ะปังแน่นอน
เพราะ ToolShop แปดแปด เขาไม่ใช่แค่ขาย แต่เข้าใจการใช้งานจริง ย้ำนะ เข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ToolShop แปดแปด ดอท คอม ไลน์ at at sign แซด โอ ไอ สามศูนย์ศูนย์เก้า โอ นะครับ